สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาเบิ่งเนื้องัวนำกันพี่น้อง สดๆ
ไปเว้ย
ตลาดผักพี่น้อง มีแต่ถืกๆ ไปพี่น้องไปเบิ่งเนื้องัวนำกันเนาะ ไปเอาอยู่ใน นี่ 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 ร้านนี้ ร้านนี้ตับสดอยู่บ่ เออ นี่นะ ตับสด ไปเบิ่งบ่อน 140 พุ้น
ตัวนี้จักร้อย
น้อง เนื้องัวสดๆ
3 กิโลบาท 3 กิโลเท่าไหร่
240
204
นี่เด้ตับสด เออ นี่ นี่ บ่งัว เอาบ่ เอานี่เลยเนาะ เอา
โลเท่าไหร่พี่ ถามมันก่อน อุ้ย
เออ จะเป็นอีหยังเด้ เพิ่นว่า
มันแหนขึ้นบ่ถึงแล้วติ น้องเอ้ย มาซื้อเนื้องัวแซ่บๆ กัน มีพาบ่าวมามื้อนี้ หวัดดีมื้อนี้ติ โอ้ย เอามาพี่น้องมา เบิ่งนำกันพี่น้อง มา เอาเครื่องในรวมทุกอย่างเลยครับ
รวมเป็นเท่าไหร่
เอาเลยค่ะ เอา 2 โลรวม
มาด้วยกันปะเนี่ย
ครับ มาด้วยกัน
พี่โอนแล้วนะ
สามคนเลย
พี่น้องแซ่บๆ กันพี่น้อง
เอาตับ เอาเครื่องในรวมเลยนะ
รวมทุกอย่างเลย
500 เอาไหม 2 โล 48 2 โล 3 หมดเลย ไม่ต้องตัด เลือดเพี้ยเอาไหม เอาทุกอย่าง
ไปซื้อเอาเพียกันนั่น โตมันเป็นไส้มันอยู่หั่น เอ้า ตอนนี้เพิ่นก็ได้มาที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปติดตามชมอยู่ห้องเนาะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกินเนาะ